นี่นะคะเข้าสวนวันนี้ <laughs> อันนี้ลูกพีชอันนั้นลูกแอปริคอตไข่กะหล่ำ เดี๋ยว จะไปขุด สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้อากาศดีเพื่อนๆดีแต่ตอนนี้ช่วงนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บ ลูกพีช ลูกแอปริคอต โอ้ย นี่ ราสเบอร์รี่ เอ้ยมีลูกราสเบอร์รี่อยู่ตรงนี้ลูก เดี๋ยวจะปลูกเดี๋ยวจะปลูก จะไปเก็บลูกแอปริคอตลูกพีชมาไว้ เนาะให้พี่หมื่นเป็นคนเก็บ ยายเก็บไม่ได้ ปีนต้นไม่ได้ เดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวจะมา แกะเมล็ด เรดิชต่อ จะให้พี่หมื่นเก็บ ยายเป็นคนถ่ายคลิป โอ้ยแกจะเก็บหมดทุกอันนะเพื่อนยายก็เลยบอกไปไปเดี๋ยวเก็บเอง เหมือนกับว่าเขาน่ะ แบบว่ามัน ยังไม่แก่เต็มที่เหมือนว่าเขาจะเก็บหมดทุกอันนะเหมือนข้างบ้านที่เขามาเก็บเชอรี่นะ เขาไม่ได้เลือกเก็บสวยๆแบบยายนะเขาเก็บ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 หมดเลยนะ ผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิงนะ แล้วจะเก็บหมดทุกอันแล้วมันก็กินไม่ทันนะเนาะเพื่อนๆยายก็เลยบอกไปไปเดี๋ยวยายเก็บเอง <laughs> คือไม่ปีนหรอกแค่เอาไอ้นั่นสอยๆเอาเนาะ ไม้ตัวนี้ เอาไม้ตัวนี้เลือกเก็บเอาที่ว่ามัน แบบว่า เหมือนอย่างนี้อย่างนี้นะแกจะเก็บหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย มันยังไม่ สุกนะมันยังไม่แก่ ผู้ชายนะใจร้อนมันไม่เหมือนเราเนาะ เลือกเก็บเอาแต่ลูกแบบว่ามันแก่ๆแล้วสุกแล้วเนาะเราก็เลือกเก็บเอาแล้วเราก็ ไปกินสัก 2-3 วัน แล้วก็มาเก็บอีก เดี๋ยวจะพาไปเก็บพีช อันนี้มันเก็บให้ดูแล้วเดี๋ยวไปพาไปเก็บพีชมันเตี้ยๆเนาะ อันนี้ยายก็เก็บคนเดียวก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ได้มาขนาดนี้ยังเหลืออีกบนต้นเยอะกว่านี้อีกเนาะแต่ว่ายาย ก็เลือกเก็บที่แดงๆเอาแค่นี้ก่อนอันนี้เราก็กิน2 วัน 3 วันกว่าจะหมดแล้วค่อยมาเก็บอีก เนาะเก็บไปทีเดียวก็กินไม่ทัน ถ้ามันเยอะยายก็จะเอาไปทำแยมทำอะไรอยู่หรอกนะแต่ว่าอันนี้ มันแค่พอกินเนาะก็ เก็บแค่พอกิน มาแม่จะมาเก็บอันนี้ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันสูงๆไปเรียกพี่หมื่นให้มาเก็บ เนี่ยอันนี้เก็บได้แล้วนี่สุก มันแก่แล้วนี่ มันแดงหมดมันแดงหมดละ เดี๋ยวสูงๆต้องไปเรียกพี่หมื่นมาเก็บใหญ่ อันนี้ก็เก็บไปเยอะไม่ได้แล้วเพื่อนๆ กินไม่ทัน สูงๆโอ้ยเนี่ย กินได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวยายจะพาชิมเนาะ มันเอาไปไว้วันหนึ่งมันก็สุกแล้วอากาศร้อนๆนี่ จริงๆก็เก็บได้เกือบหมดแล้วแหละเพื่อนๆแต่ว่า ยังว่าแล้วเนาะเรากินไม่ทัน เราก็เก็บไปทีละนิดทีละหน่อย ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ไปเก็บกิ่งไหนที่ว่ามันเยอะๆเนาะ ไปข้ามไปฝั่งนู้นกันเพื่อนๆ ไปตรงนี้ไม่ได้ มีตะข่ายต้องเดินไปทางนู้น นู่นแฟนยาย หนีไปขุดสตรอเบอรี่ทิ้งละ <laughs> นี่เดี๋ยวยายจะให้ดู ลูกแพร สาลี่ ลูกแพรสาลี่ต้นนี้ ต้องมีกิ่งหักและ กว่าจะโต ต้องมีกิ่งใดกิ่งหนึ่งหักแล้วนี่ ตอนนี้เพิ่งจะ ได้ครึ่งหนึ่ง เนาะ ต้องมีกิ่งใดกิ่งหนึ่งหักแน่ๆเลย เยอะมาก ไปเรียกเขามาเก็บแล้ว นี่นะคะ Wenn noch nicht von nicht. Aber genug jetzt.
Etliche Faule.
Ja, aber jetzt schon genug zum Äpfeln. โอ้ ตรึกเขียนฟ้าว่าจะถ่ายรูป <laughs> นี่นะคะ เข้าสวนวันนี้ <laughs> อันนี้ลูกพีช อันนั้นลูกแอปริคอต ไข่ กะหล่ำ เดี๋ยวจะไปขุดมันฝรั่งต่อ เพราะว่าจะเอาที่ปลูกราสเบอร์รี่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกเนาะ ก็เลยจะปลูกให้เสร็จเรียบร้อย สตรอเบอรี่เดี๋ยวดูก่อน ยายปลูกเองสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวจะพาชิมก่อนนะ พาชิมแป๊บหนึ่ง ชิมอันนี้ชิมอันนั้น <laughs> เก็บแล้วก็ต้องชิมให้ดูเนาะ เดี๋ยวหาว่าไม่ชิมให้ดู แฟนยายปลูกไอ้นั่น เก็บไปขุดแบล็คเบอร์รี่จากข้างหลังมาปลูก ดูราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันกับตัวนี้ ดูตัวนี้สวยงาม เดี๋ยววันอังคารเนี่ย ยายไปหาหมอ เดี๋ยวยายจะไปซื้อมาอีก เพราะว่ายายรู้จำได้แล้วว่าร้านไหน นี่ ดูราคาเท่ากัน <laughs> 350 สองอย่าง สองต้นนี้ดู มันคนละพันธุ์กันหรือเปล่า อันนี้ก็ 350 อันนี้ดูเอามาปลูกทีหลังสวยกว่า เพราะว่าเขาชอบดิน เขาชอบดินเปรี้ยว อันนี้มันเปรี้ยวใบสนเนาะ ที่เราปลูกไว้มันไม่มีใบสนเนาะ เห็นไหม ตัวนี้ ขุดมาจากข้างหน้าตั้งสองอันนะ ปลูกก่อนนะ ตั้ง 3 ปีแล้วตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ถึงปีเลย เดี๋ยวตัวนี้แฟนยายเขาบ่นอีกแล้ว ให้ยายขุดออกไปปลูกที่อื่น เดี๋ยวจะเอาราสเบอร์รี่ เอ้ย เดี๋ยวจะเอาแบล็คเบอร์รี่มาปลูกตรงนี้ เคอร์เรนต์สีขาว เก็บไปชิมก่อน ยายว่าอร่อยกว่าซื้อที่ร้านนะ แต่ว่าเขาบอกว่าในป่าที่เขาไปเก็บนะ จะอร่อยกว่าเนาะ ยายก็ไม่เคยไปกิน ไม่เคยกินสักที บลูเบอร์รี่ป่านะ เดี๋ยวจะเอาไปชิมพร้อมกับ ไอ้นั่น อุ้ยข้างล่างเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไปล้าง เนาะคุ้มเลยเนี่ย <laughs> ปีที่แล้วมาปลูกมันก็ซื้อมามันติดลูกเลยปีที่แล้ว ไปมาเดี๋ยวขอชิมอันนี้ก่อนเดี๋ยว ยายจะพาไปขุด ให้พี่มืนขุดไอ้นั่นให้ ขุด มันฝรั่ง มา <laughs> ชิมกัน แบล็คเบอรี่นะคะอันนี้แบล็คเบอรี่เฮ้ยบลูเบอรี่บลูเบอรี่ อร่อย ตะขบบ้านเราแล้วตะขบ
Ja, ich habe schmutzige Hände.
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดี ลูกคล้ายๆตะขบเนาะ แต่ตะขบมันจะหวาน เดี๋ยวชิมเสร็จจะไป ขุดมันฝรั่งเด้อ พี่เมินรอแล้ว ยืนรออยู่ข้างหลัง
Wo ist denn der eine Kopf? Waren dort drei?
ใต้ต้น
Ein versteckt. Ah, versteckt.
เดี๋ยวก่อนชิมอันไหนก่อน โอ้ยอุตส่าห์แอบอุตส่าห์แอบค่ะอุตส่าห์แอบที่ไม่สวย <laughs> Ich sag versteck <laughs> versteck euch gut sein dann am Ende. เดี๋ยวก่อนเด้อ
Ja, jetzt zeigst du jetzt jede.
Nee, ich will probieren, aber ich suche why noch nicht gesehen. Oh, hier, hier. นี่นะคะ อันนี้ลูกแอปริคอตนะคะ ลูกแอปริคอตข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นะคะ
Komm. Zeit ist Geld da. Okay, fange ich halt an.
เพื่อนยายไปไหนแล้ว เขารอขุดมันฝรั่งอยู่ เดี๋ยวชิมอีกลูกหนึ่งก่อนเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวโอ้มันยังไม่สุกอ่ะ อันนี้ มันยังหาตัวสุกไม่ได้ ตัวนี้น่าจะสุกแล้ว <laughs> แฟนยายรอขุดมันฝรั่งอยู่ เดี๋ยวไปขุดมันฝรั่งกันเพื่อนๆ อันนี้นิ่มแล้ว อันนี้กินต้องคอยระวังน้ำหยดติงๆล่ะ น้ำเยอะ ถ้าใครไม่ชอบก็ลอกหนังออก เพราะว่ามันจะ หนังไอ้เปลือกมันจะ ไม่เนียนเหมือนลูกแอปริคอท เก็บไปเอาใบองุ่นมาให้แกะ แค่นี้แหละเพื่อนๆแฟนยายมาแล้วนะ